สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กินเตี๋ยวชมทุ่งนะคะ อยู่ที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออกสไตล์คาเฟ่นะ แต่ว่าน่าจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาจจะมีน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ บรรยากาศเราเดินเข้ามานะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นน้ำพุนะคะ แล้วก็มีน้องเป็ดนะคะ แล้วก็เดินลอดซุ้มไม้ไผ่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เดินรอบซุ้มไม้ไผ่เข้ามานะคะ เป็นสะพานไม้ไผ่เล็กๆนะคะ พอดีตัวนะคะ ทุกคนค่ะ อากาศช่วงนี้ก็ประมาณสัก บ่ายสองโมงนะคะนี่ก็จะประมาณนี้ เราก็เดินไปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันนะคะ แล้วเราก็จะ รีวิวอาหารการกินอ๋อ ที่นี่เขามีไอ้นั่นด้วยนะทุกคนรางรถไฟอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ รางรถไฟเล็กๆอ่ะเออเขามีจุดขายนะจะเป็นรถไฟแบบนี้นะทุกคนนี่เป็นรถไฟแบบนี้นะคะรถไฟจิ๋ว รถไฟจิ๋วกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายา เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งกันนะ เดินมาก็ จะเป็นบรรยากาศของซุ้มร้านอาหารนะทุกคนเข้ามาในช็อตแรก กล้องมัว ก็จะเป็นร้านอาหารประมาณนี้นะทุกคน บรรยากาศก็น่านั่งอยู่นะ เราก็จะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ศาลานี้นะทุกคนศาลาข้างหลังเรานะจะเป็นน้ำนะ ก็จะเป็นซุ้มน้ำแบบนี้นะคะทุกคน อืมซุ้ม ที่นี่มีรางรถไฟจิ๋ว ที่นี่มีรางรถไฟจิ๋วด้วยนะ เนี่ย
นั่ง
นี่ไงนี่ไงทุกคน รถไฟมาพอดีเลยนี่ไงรถไฟเออเรามาเจอรถไฟพอดี นี่ ที่นี่มีรถไฟให้ทุกคนนั่งด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันนะทุกคน
กินอะไรลูก
ถือกล้องไว้ให้หน่อยดิ ไม่ใช่อะไรหรอกจะเอาขาตั้งกล้อง
อะไรอร่อยอะเหรอ
นี่ไงยำวุ้นเส้นโบราณนี่ไง
อะไรอร่อย
ใส่ไม่ได้ เดี๋ยว นะ ที่นี่มีรถไฟจิ๋วนะเมื่อกี้ทุกคนเราเห็นเราเห็นรถไฟจิ๋วด้วยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บ ประมาณนี้
รักลูกค้า มีอะไรน่ากิน ไอ้หนูมีอะไรน่ากินไหม
เมนูแนะนำอยู่สี่หน้าแรกเลยค่ะลูกค้า ส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะไข่ตุ๋นหม้อไฟ ถ้าเป็นปลาจะเป็นปลาช่อนแปะสะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ สักครู่นะคะ
ลูกขอจานเปล่าไปดิ
อะไรนะคะ
จานเปล่าไป ขออีกใบหนึ่ง
ได้ค่ะได้ ร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
นี่ร้อยแปดเก้า
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ
อะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลหม้อไฟค่ะ
เอาเปล่า เอา
หนึ่ง
เอาหนึ่งที่นะคะ
จ้ะ
อะไร เอาให้กี้เลือกให้กี้เลือก
นี่รถไฟมาอีกแล้วนะทุกคนดู <laughs>
มีเป็นขวดเล็กค่ะ
น้ำเปล่า ทำไมในบ้านในรถก็มีเนี่ยเมื่อกี้มี เดินไปเอาเลย เมื่อกี้เติมน้ำมันก็ให้
เอาแค่นี้ก่อน
ลูกค้ารับอย่างเดียวนะคะ เป็นมาม่าต้มยำทะเลหม้อไฟนะคะ
จ้า ค่ะ
ลูกค้ารับน้ำอะไรไหมคะ น้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่ขวดเล็กหมดเลย
เอาน้ำอะไร น้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่
นู่นไปเอาน้ำเปล่ามา
ไม่รับนะคะ
เอาน้ำเปล่า เอาไหม
น้ำแข็งรับไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
น้ำแข็งไม่เอานะคะ
ไม่เอาค่ะ
แล้วเอาเอาเอาอะไรกินเนี่ยยำยำอะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งอันนั้นมาก่อน เราไม่รู้ว่ามันจะจานใหญ่แค่ไหนไง
มะพร้าวอะไรมันห่อหมกเหรอ
อ่าเอาเอาอันนี้ด้วย
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนได้
จ้ะ เอาห่อหมกมะพร้าวอ่อน
แล้วเนี่ยหมูสามชั้นก็
สามชั้นจะมีสามชั้นคั่วพริกเกลือแล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ จะมีประมาณนี้
อะไรอร่อย
ส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็นสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
ลองดูลองดูจานเนี้ย
ใช่ หนึ่งที่นะคะ
ขอจานเปล่าใบหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
นี่ไง
แม่เขาจะใส่ใส่กินไหมนี่
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็สั่งอาหารแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลหม้อไฟนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็น มะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไม่มีการตัดคลิปใดๆนะ เพราะว่าเราตัดไม่เป็นนะคะ เราจะเอาแบบสดๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือบรรยากาศข้างหลังนะทุกคน ก็น่านั่งอยู่นะ น่านั่งแบบเพลินๆ นี่ เดี๋ยวเราจะหันให้ดูนะว่าข้างหลังยังไง
ก็กระดาษทิชชู่
นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ข้างหลังก็วิวดีนะ บรรยากาศดีนะคะ ธรรมแบบ ก็ถือว่าดีนะ เรารออาหารก่อนนะคะทุกคน